มองดูแสงไฟจากบ้านเรือน ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว เขาติดมันแบบนี้ วันดีๆอีกวันเริ่มต้นแล้ว อืม ที่นั่นคือบ้านของเขากินอาหารอร่อยจากทุกที่ กลับบ้านไปซ่อมทีหลัง ชีวิตเกิดมาต้องทำงานให้เต็มที่ ดูว่าเขามีระเบิดที่น่าทึ่งไหม หมดแล้วทำอะไรไม่ได้ น้ำพุ่งเลย ใกล้จะปิดกิจการแล้ว มาดูสิครับทุกคน ดูแพลตฟอร์มนี้เขาอัปโหลดภาพมาหลายครั้งแล้ว คุณลุงยังคงปฏิเสธตลอด
เขาถูกเป็นคุณลุง
แค่ภาพด้านหน้าและด้านข้าง เป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า นี่เขาถ่ายมันขึ้นมาแล้ว มันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหสถานการณ์มันตรงใจจริงๆนั่นแหละ ถ้าเขาบอกว่าเขาฝ่าฝืนโฆษณา เขาติดป้ายขึ้นไปก็จบแล้ว ความฉลาดของเขาช่างน่าทึ่ง ทำไมเขาถึงฉลาดขนาดนี้ ทำแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าจะผ่านการตรวจสอบไหม ลองดูสิ ดูว่าเขาจะผ่านไหม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา อร่อยจริงๆ ล้างเท้า เขาเป็นคนและรถถ่ายภาพร่วมกันสำเร็จ สามารถหาสินค้าได้แล้ว ลองดูว่าเขาทำได้ไหม ใจเย็นๆ วางโต๊ะเล็กของเขาลง
ไม่ถอนออกแล้ว
ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี เร่ร่อนไปทั่ว เขาหมดทางเลือกแล้ว จึงตัดสินใจออกจากระบบ อันนี้ก็ไม่ทำแล้ว แค่200 บาทเอง ไม่เอาแล้ว แค่ถอนเงินช้า1 เดือนเอง เขาไม่อยากทำแล้ว แค่โดนหักค่าธรรมเนียมมากขึ้น ไม่ได้ให้โอกาสเขา ครั้งนี้ต้องสำเร็จแล้วนะ ลอกออกมาให้สะอาด ถ่ายรูปอัปโหลดหน่อย รอข่าวดีส่งสำเร็จ เมื่อวานเขาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้
มาดูว่าเขาจะทำได้ไหม เฮ ผ่านแล้ว สามารถรับงานได้แล้ว เฮ้ย200 บาทของเขาหายไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 14 นาที จองงานหนึ่งไว้ จะไปโหลดของที่ซูโจว เมืองอูซี ตามปกติ ก่อนออกเดินทางต้องเติมน้ำมันให้เต็มได้มาถึงจุดโหลดแล้ว
ล้างหน้า
ห่างจากที่เขาแคมป์เมื่อคืน10 กิโลเมตร ตอนนี้รอโหลดของอยู่ ขยับไปข้างหน้าอีกนิด อย่าหยุด ถึงสุดท้ายไม่อย่างนั้นก็จะตกจากท้ายรถ บนทางด่วนวันนี้จะขนของชิ้นนี้ เป็นเหล็กก้อนนี้ที่วางอยู่บนพื้น อย่ามองว่าของนี้ไม่ใหญ่ เจ้าของบอกว่าหนัก 1.5 ตัน เฮ้อ เขาให้รถโหลดของไปข้างหน้าเล็กน้อย ไม่อย่างนั้นล้อน่าจะโยกเยก อ้าว เขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม ไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยได้เลย ในขณะที่ของอยู่บนรถมันจะทำให้รถลดลง เขากังวลว่าสามารถทำให้ล้อระเบิดได้ ยางรถเป็นอย่างไร ถ่ายรูปสักใบ โอ้โห วันนี้อากาศร้อนมาก เห็นเหงื่อบนหน้าผากของพวกเขา ด้านหลังยังมีพื้นที่มาก ตอนนี้เปิดโหมดรับของไปด้วย ดูว่าจะรับของเล็กๆได้อีกหรือไม่ ทั้งหมดมากกว่า600 กิโลเมตร ใช้เวลามากกว่า7 ชั่วโมงเพื่อส่งเหล็กก้อนนี้ไปยังเมืองอูซี ไม่ต้องรีบมาก ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะไปทางถนนหลักก่อน ดูว่าจะรับของได้หรือไม่ นำไปส่งด้วย รอให้เขาจัดการให้เสร็จครู่รับของไปด้วย ขับไปมากกว่า3 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา 16:30 น.หลังจากมาถึงที่โหลดของได้ติดต่อกับเจ้าของ เจ้าของบอกว่าไม่สามารถโหลดได้ ต้องรอถึง 22 นาฬิกาถึงจะเสร็จ เป็นตู้ที่ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด เขาดูใบสั่ง ไม่มีใบสั่งเลย เอาล่ะถ้ามาแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ คืนนี้เขาจะไม่เดินทางแล้ว จะพักที่นี่ ตำแหน่งปัจจุบันอยู่ที่เมืองซานเหริน ตอนนี้ออกไปหาของกิน เดินผ่านร้านเกี๊ยวลองดูว่าเกี๊ยวเป็นยังไงสั่งมา1 ชุด ปรากฏว่ามันคือเกี๊ยว ทำออกมาดูดีมาก เป็นเกี๊ยวที่ดีมาก ยอดเยี่ยม แต่รสชาติก็ดีจริงๆ พวกคุณเคยกินข้าวโพดแบบก็ได้ออกกำลังกาย
กินอิ่มแล้วนี้ไหม
หลังจากนี้ไม่สามารถนอนแล้ว จะนอนก่อนที่จะถึง ราตรีสวัสดิ์ ตอนนี้คงเป็นเวลา 9 นาฬิกาของวันถัดไปแล้ว หลังจากนั้นเขาได้ลากเหล็กก้อน นอนที่หน้า นอนทั้งคืน ไม่กิน รู้สึกไม่ดีเลย ตื่นขึ้นมาไปโหลดของ เมื่อคืนนี้น่าจะเสร็จแล้ว ห่างจากที่โหลดแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ทางใต้มีแพนเค้กด้วย วันนี้กินเป็นอาหารเช้า รอมาอีก1 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 10:40 น.ของเช้า เขาทำเสร็จแล้ว สามารถโหลดสินค้าได้แล้ว เขาจะนำไปส่งที่นี่ สินค้านี้เป็นกล่องไม้ เขากลัวว่าจะทำให้เสียหาย จึงวางที่นอนเล็กไว้ ข้างหน้าเขายังวางเก้าอี้เล็กไว้ ตอนนี้เวลา 11:12 น.เขาโหลดรถเสร็จแล้ว ร้อนมาก อากาศทางใต้ตอนนี้เขาจะไปจุดส่งแรก เขาจะไปส่งตู้สินค้านี้ที่ระยะทาง 487 กิโลเมตร ใช้เวลามากกว่า 5 ชั่วโมงในการขึ้นทางด่วนที่ฉางชีวิตของเขาไหม
เขาอิจฉาซาน
เพราะตู้สินค้านี้อยู่ด้านบน เขาจะไปที่เมืองฉางโจวในมณฑลเจียงซู เขาจะเอาตู้ลงก่อน ระยะทางใช้เวลามากกว่า 5 ชั่วโมง สำหรับเขานั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย แค่การเหยียบเบรกและเร่งเครื่อง พูดถึงฉางโจว เขานึกถึงละครในวัยเด็กเรื่องแมวอ้วน พวกคุณเคยดูไหม เวลาเดินไปเร็วมาก ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกา ถึงจุดส่งแล้ว เขาเป็นคนสวย ขับรถอยู่ ตอนนี้เขากำลังเขียนเกี่ยวกับอากาศที่แปรปรวนทางใต้เขาเลย
อย่าอิจฉา
เขาต้องใส่เสื้อโค้ทแล้ว ตอนลงทางด่วน เขาเลิกงานตอน 16 นาฬิกาตรงกับช่วงเวลาที่คนเลิกงาน แล้วเขาก็ไปที่ระยะทาง 50 กิโลเมตร ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง เขาบอกว่าคุณได้เอาออกแล้ว คุณป้าใจดีมาก เธอจะต้องเชิญเขากินข้าว ไม่ เขาต้องส่งของต่อ เขาไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ต่อมาเขาอยู่ที่นี่ ฟ้ามืดแล้วเขาออกเดินทางในตอนกลางคืน เขาจะไปที่เมืองอูซีในมณฑลเจียงซู มา สองเมือง ระยะทางเพียง 70 กิโลเมตร เวลา 19 นาฬิกาเขาขึ้นทางด่วนที่ชิงหลง ดีจริงๆ ตั้งชื่อว่าชิงหลง มีด่าน ใบอู่ ระหว่างทางเขาผ่านบริการจุดหนึ่ง เขาเติมน้ำร้อนที่บริการ เวลาทานข้าวตอน 19:45 น.ถึงเมืองอูซีค่าใช้จ่าย 14.2 หยวน อีก 5 กิโลเมตรเขาจะถึงจุดส่ง ตอนนี้เป็นเวลา 20 นาฬิกา เขาถึงจุดส่งสุดท้ายอย่างราบรื่น น่าเสียดายที่ไม่สามารถส่งสินค้าได้แล้ว เขาจำเป็นต้องส่งในเช้าพรุ่งนี้ เขาจอดรถข้างจุดขนถ่าย คืนนี้จะตั้งแคมป์ที่นี่ ข้างๆมีห้องน้ำสาธารณะ ตอนนี้เขาจะไปหาของกิน วันนี้เหนื่อยมาก ควรให้รางวัลตัวเองบ้าง พรุ่งนี้ไปกัน ในชีวิตที่เหนื่อยล้าต้องมีความฝันที่อ่อนโยน ซุปเนื้อชามหนึ่งทำให้รู้สึกดีขึ้น ลาก่อน เจอกันพรุ่งนี้ เขาคนเดียวขับรถตู้ขนของ ดูสิ ไปที่คลังของเขา ตรงข้ามมีห้องน้ำ เขาว่ามันนั่งคลังเขาก็พังไปแล้ว
ฝาครอบของหงุดหงิดไหม
อาหารเช้าของเขาคือข้าวต้ม